ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะเราอยู่กับช่อง เค เจ กันอีกแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ซึ่งคอนเทนต์ของในวันนี้มันไม่เชิงเป็นคอนเทนต์นะครับ เพราะว่าเราจะมาสปอยอัปเดต TV Defense Event SUMMER นั่นเองนะครับนะ Event SUMMER ที่จะมาถึงในเร็วๆนี้นั่นเองเนาะซึ่งทางด้านของการสปอยครั้งนี้เนี่ยนะครับนะผมเตรียมมาอยู่ทั้งหมด สอง อย่างนั่นเองนะครับนะนั่นก็คือ ตัวละครกับบอสใหม่นั่นเองนะครับที่จะกำลังเข้ามาในเร็วๆนี้เนาะซึ่งก่อนจะไปดูคลิปกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันนะครับใครที่ยังไม่กดเนี่ยนะครับนะ ก็ฝากกดเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปสปอยต่อไปนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะเออซึ่งการสปอยของรอบที่แล้วเนี่ยนะครับนะยอดวิวกว่าไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย เลยนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ดีใจมากๆเลยนะ ผมพอใจสำหรับยอดวิวนี้มากเลยนะท่านผู้ชม ถ้ามันเกินหลักพันเนี่ยผมก็ถือว่าโอเคแล้วท่านผู้ชม ถ้ามันเกิน หนึ่งพัน ผมเป็นอะไรที่แบบน่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมหวังว่าจะมียอดวิวและยอดไลค์มากกว่านั่นเองนะขอคนไลค์นั่นเองนะครับนะคลิปนี้ก็ขอถึงสิบไลค์นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะขอถึงสิบไลค์นะ มาครับท่านผู้ชมครับเรามาเริ่ม เรามาสรุปกันเลยดีกว่าเอ้ยสปอยขออภัยนะครับเราจะมาสปอยกันเลยดีกว่านั่นเองนะสปอยตัวละครเรามาเริ่มที่ตัวละครกันเลยนะ ตัวละครตัวแรกเนี่ยนะครับนะมันก็คือทีวี แตงโมครับใช่ครับท่านผู้ชมทีวีแตงโมเนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมนะ มันจะเป็นแบบทีวีนูบ ทีวีนูบปกตินะสำหรับส่วนตัวที่ผมคิดว่าทีวีนูบใส่ชุดแตงโมใส่ชุดแตงโมเนี่ยนะครับนะจะเป็นเหมือนแบบ ชุดคอสเพลย์แตงโมใหญ่ๆเลยท่านผู้ชมใส่ไปอันนึงเลยนั่นเองนะครับนะเออก็ประมาณนั้นแหละนะครับนะสำหรับทางด้านของเจ้าทีวีแตงโมนั่นเองนะครับนะตัวนี้เนี่ยครับผมคิดว่า มันน่าจะอยู่ในระดับกากา common นะท่านผู้ชมอ่าเพราะว่า จากที่ผมไปแกะรอยมานะ ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเหมือนคล้ายๆทีวี Little Dragon เลยนะ เป็นแบบใส่ชุดแตงโมแล้วก็ ปาแตงโมไปให้นะถ้าปาแตงโมเข้าไปนั่นเองนะท่านผู้ชมปาแตงโมไปหาศัตรูนั่นเองนะครับนะตัวนี้ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะอยู่ในระดับ common แหละนั่นเองนะเพราะว่ามันน่าจะไม่มีอะไรพิเศษนะก็น่าจะอยู่แค่ common ประมาณนั้นนั่นเองเนาะ ส่วนตัวที่สองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะตัวที่สองของเราเนี่ยนะครับมันก็คือ ผมขออนุญาตเรียกว่าทีวีเป็ดเลยกันท่านผู้ชมสงสัยใช่ไหมทำไมผมเรียกว่าทีวีเป็ดท่านผู้ชมไปดูรูปนี้ครับท่านผู้ชมนี่เจ้าทีวีเป็ดของเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบ เออมันแปลกๆปะ มันก็ไม่เชิงแปลกหรอกท่านผู้ชม มันเป็นเหมือนทีวีนูบที่มีหุ่นซิกแพค ดูดูดีๆนะท่านผู้ชมมันมีซิกแพคจริงนะผมไม่ได้พูดเล่นนะมันมีซิกแพคใส่กางเกงสีแดงขาสั้น แล้วก็มีรองเท้าแตะสีขาว แล้วก็มีห่วงยางเป็ดนั่นแหละครับทำไมผมถึงเรียกว่าทีวีเป็ดนั่นเองนะตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในระดับ epic ประมาณนี้นั่นเองนะมันน่าจะอยู่ระดับสีฟ้าไม่ก็สีเหลืองนั่นแหละแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในระดับสีฟ้าระดับ rare มาเนี่ยท่านผู้ชม rare epic ประมาณนี้นั่นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าสองตัวละครที่ผมไป ดูมานั่นเองนะผมรู้แค่นี้แหละตัวละครผมไม่ได้รู้อะไรเยอะนะเพราะว่ามันแกะรอยค่อนข้างที่จะยากเลยนะแกะรอยในการสปอยให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับซึ่งอีกอย่างนึงเนี่ยครับนะท่านผู้ชมนะก็คือบอสนั่นเองนะ บอสของด่านอีเวนต์ SUMMER ที่จะเข้ามาเร็วนี้นั่นเองนะบอสอีเวนต์ SUMMER ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้เนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมนะจะเป็นบอสที่แบบ ปลาหมึกครับท่านผู้ชม Skibidi ปลาหมึกนั่นเองนะซึ่งปลาหมึกตัวนี้นะครับจะเป็นสีม่วงอมชมพูแล้วก็อยู่ในโถส้วมนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมเออเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมคิดภาพไม่ออกเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้นั่นเองนะเจ้าทางด้านของ Skibidi ปลาหมึกตัวนี้เนี่ยนะครับนะผมคิดว่ามันมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นบอสทางด้านของ ด่านอีเวนต์ SUMMER นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะเออ ก็ประมาณนี้แหละนะครับนะท่านผู้ชมนะขอคนขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองครับเป้าหมายของคลิปนี้ก็คือสิบไลค์นั่นเองครับนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับสำหรับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าผมมี spoil อะไรเพิ่มเติมอีกจะมาบอกให้ท่านผู้ชมฟังนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ